สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ ก็คือวันนี้นะครับ เดี๋ยวเซลตุ้ยนะครับ จะพามาดูนะครับโอ้โหอากาศแม่งเด็ดวะ เด็ดเนาะอากาศ เหมือน ฝนตก แต่ร้อนอะนะเดี๋ยววันนี้ครับเซลตุ้ยจะพามาดูนะครับรถนะครับ เป็นรถอีซูซุ ตอนเดียวสีเทาแรมโบนะครับ ซึ่ง ถือว่าเด็ดนะครับ จัดทรงมาแบบหล่อๆเลยนะครับ ก็คือฝากระโปรงคาร์บอนไซแม็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นตอนเดียวนะครับ เครื่อง สามพัน สีเทาโอเพกหรือว่าเทาแรมโบนั่นเองนะครับ ก็คืออันนี้ลูกค้าเหมือนเขาจะ ออกไปใช้วิ่งเป็นวิ่งพวกปลาพวกรังปลาอะไรพวกเนี้ยก็บรรทุกอยู่ประมาณไม่เกินสามตันแล้วนะผมว่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าลูกค้าเขาบรรทุกเท่าไหร่นะครับ ก็คือรถคันนี้ราคาเงินสดหน้าร้านไม่ได้ดัดแปลง เดิมๆนะครับ ก็ หกแสนเจ็ดพัน บาทนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่ารถคันนี้ที่ เขาทำมาทำอะไรกันบ้าง แล้วก็มีสเปคอะไรแบบไหน เดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ไปเลยเจ้า โอเคครับผมนะครับ ตอนนี้ก็ผมอยู่กับหน้ารถนะครับ ส่วนของอ่าอีซูซุนะครับ ส่วนรุ่นนะครับ ตอนเดียวเกรดตัว S นะครับ ที่ว่าเป็นรถขนปลาซิ่งนะครับตอนนี้เราผมพามาดูว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะครับ ก็คือ นะครับคันนี้ผมว่าทำเยอะเลยนะครับ จัดเต็มมาเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้ากันเลยดีกว่านะครับ อันนี้ผมบอกเลยนะครับว่าเป็นตอนเดียวนะครับ เป็นเครื่อง สามพัน นะครับ เกรดตัว S นะครับ ซึ่งนะครับ ส่วนของ ที่ดัดแปลงเปลี่ยนไปเนี่ยครับเนาะรอดูนะครับว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับ นะจากดังเดิมนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้ากันก่อนดีกว่านะครับ นี่ให้ลูกค้าสังเกตก่อนตอนเนี้ยอ่ะลองดูนะครับว่ามีตรงไหนที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับให้ลูกค้าสังเกตดูนะครับ นี่ที่เห็นชัดๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเริ่มจากส่วนของฝากระโปรงนะครับ ฝากระโปรงนะครับ ตัวเนี้ยนะครับ ก็ลูกค้าทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยใส่ฝากระโปรงเป็นคาร์บอนนะครับ ซึ่งคาร์บอนเนี่ยแบบ นี่สติ๊กเกอร์นะครับบอนซ่าช็อปนะครับ ไทยแลนด์นะครับสวยนะครับ แล้วก็ลายคาร์บอนแบบอื้อหือแจ่มๆเงาๆนะครับ เงาตาแตกเลยนะครับตอนนี้ก็จะอ่าเป็นทรงของตัว H นะครับ เห็นไหมครับ นี่เป็นทรงของตัว H นะครับ ก็จะมี รูระบายหนึ่งจุดนะครับ แล้วก็ด้านบน นะครับ สวยนะครับ ลื่นเลยจับสัมผัสดูนี่ลื่นเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นฝากระโปรงคาร์บอนหนึ่งอย่างแล้วที่เปลี่ยนจากของเดิมออก นะครับ อย่างที่สองนะครับ มาดูส่วนของตาไฟนะครับ ถ้าเป็นรุ่นส่วนของตัว S นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนเดียวแคปสี่ประตูนะครับ ตาไฟก็ยังจะเป็นส่วนของไฮโดรเจนนะครับ แต่ตัวเนี้ยได้เปลี่ยนตาไฟเป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยนะครับ จะมีส่วนของไฟ daylight ติด ด้านข้างส่วนของรอบตัวไฟหน้านะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนเรียบร้อยสองข้างครับ สวยๆนะครับ มาดูส่วนของกระจังหน้านะครับ ในรุ่นตัว นี้นะครับเป็นรุ่นของตัว S ยังใส่กระจังหน้าตัวเดิม ตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ อีซูซุชุบโครเมียมนะครับกระจังหน้าสีดำเป็นของตัว S ตัวเดิมนะครับผมแล้วก็มาดูส่วนของไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวด้านนี้กับไฟตัดหมอกก็ยังเป็นตัวเดิมยังไม่ได้ใส่ไฟตัดหมอกเพิ่มนะครับ ก็แสดงว่าด้านหน้านะครับเนาะ มีการเปลี่ยนแปลง นะครับ เฉพาะฝากระโปรงกับตัวไฟหน้าทั้งสองข้างนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่าว่า มีอะไรเปลี่ยนแปลงอีกนะครับ ด้านบนที่ปัดน้ำฝนก็ยังเป็นตัวเดิมอยู่นะครับ ก็ยังเป็นการปัดปกตินะครับผม ส่วนของ ไฟเลี้ยวก็ยังเป็นที่เดิมนะครับ กระจกมองข้างก็เป็นที่เดิมนะครับ ซึ่งอ่าก็เป็นกระจกส่วนของตัว S นะครับ ที่เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ สวยๆหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ ส่วนของล้อแม็กนะครับ ก็ได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับ เพราะว่าล้อแม็กเดิมนะครับ ล้อแม็กเดิมจะเป็นส่วนของล้อกระทะขอบสิบห้านะครับ ส่วนตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กจะเป็นหกรู นะครับ ผมเป็นใส่น็อตเดิมนะครับ จากโรงงานเป็นน็อตที่ชุบโครเมียมมานะครับอย่างดีนะครับ แล้วก็ ตัวเนี้ยก็แปลงใส่แรปเตอร์นะครับ จากของเดิมเนี่ยเป็นหกรูนะครับ ตัวเนี้ยใส่เป็นห้ารูแต่ใส่เป็นออฟตื้นนะครับ ให้ล้อไม่ล้นนะครับ เห็นไหมครับล้อไม่ล้น ล้อไม่ล้นเลยนะครับนี่นี่ดู เห็นไหมครับล้อไม่ล้นนะครับแม็กนะครับ ตัวเนี้ยนะครับใส่เป็น ดูน่าจะอยู่ประมาณแปดครึ่งนะครับแปดครึ่งแม็กก็จะเป็นส่วนของ เอส เอส อาร์ นะครับ ซึ่งตอนนี้ลายกำลังฮิตเลย ซึ่งลูกค้าหลายคนที่ถามมามากนะครับ มันก็จะมีให้เลือกหลายสีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีทองนะครับ ก็เป็น เอส เอส อาร์ นะครับ ก็เป็นหกก้านสวยๆหล่อๆนะครับ ยางนะครับ ก็เป็นขนาดยางสเปคยางสองสามห้านะครับห้าสิบขอบสิบแปดนะครับ อ่า อันเนี้ยก็เป็นสเปคยอดฮิตนะครับสำหรับลูกค้าบางคนที่ชอบนะครับ ไม่ต้องโหลดเยอะโหลดหน้าเยอะอะไรประมาณนี้ครับ ด้านหน้าก็กดหน้าลงนะครับผมให้ดูดีกับด้านหลังที่ใส่เป็นส่วนของเพลาลอยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ แล้วก็ส่วนของ ลูกค้านะครับ ถ้าเป็นเกรดตัว S นะครับ คิ้วขอบประตูด้านตรงนี้นะครับ ก็ยังเป็นสีดำนะครับ ผมอันนี้คิ้วกันสาดไม่ได้ติดนะครับ แล้วก็มาดูส่วนของตัวมือเปิดนะครับ มือเปิดก็จะเป็นส่วนของใส่เป็นชุบโครเมียมเข้าไปนะครับ ให้มันดูสวยกับคล้ายๆเป็นสโลแกนของรถซิ่งนะครับผม แล้วรถก็จะมีตราสัญลักษณ์เครื่อง สามพัน ตรงนี้เขียนว่า Spark นะครับ ถ้าเป็นเครื่อง สามพัน ก็จะเขียนว่า Spark สามจุดศูนย์ แต่ถ้าเป็น หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ เขาก็จะเขียนว่า Spark ธรรมดานะครับ ไม่ได้เขียนว่า Spark หนึ่งจุดเก้า นะ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมพามาดูด้านหลังนะครับอ่าในรุ่นส่วนของตัวแคป ก็จะมีเขียนเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้า เป็น รุ่นของเครื่อง สามพัน ตัว อ่าตัว ตอนเดียวโอ้ยติดหมดเลยนะครับ ก็จะมีติดให้ตรงนี้เหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านหลังดีกว่านะครับ roll bar ตัวเนี้ยนะครับ ก็คือโลงโครงเหล็กที่ไว้กั้นเวลาที่เราอ่าใส่ของใส่อะไรมันสามารถ turn ด้านบนได้ ชินชิดตรงนี้ได้เพื่อไม่ให้โดนกระจกได้นะครับ ก็จะเป็นโค้งๆเข้ารูปกับส่วนของหัวเก๋งเลยนะครับ แล้วก็จะมีกั้นนะครับ กั้นเป็นสองเสานะครับผมแล้วทีเนี้ยนะครับไฟเบรกนะครับ ถ้าเป็นรุ่นส่วนของตัวตอนเดียวเนี่ยจะไม่มีไฟเบรกดวงที่สามด้านบนหลังคานี้นะครับเนาะเหมือนกับพวกตัว S ตัวสี่ประตูนะครับ ตัว S สี่ประตู ตัวแคปสี่ประตูจะมีไฟเบรกดวงที่สามให้นะครับ แต่ถ้าเป็นตอนเดียวจะไม่มีมาให้นะครับ ไฟเบรกดวงที่สามเพราะว่ากรณีเนี้ยเพราะว่าบางทีคนไปใส่ตู้ หรือว่าคนไปใส่ตู้ตู้ทึบแบบใส่คอกอะไรเงี้ยเวลาใส่ของแล้วมันก็จะบังมันก็ไม่ได้ใช้งานอยู่ดีนะครับผมอ่ะมาดูส่วนของกระบะ liner ใส่ให้เรียบร้อยนะครับผมอ่ะเรามาดูว่าทำไมของหลังรถถึงเต็มไปหมดเลยนะครับ อันนี้ก็จะมีของที่ไม่ได้ใช้นะครับ ก็คือของเดิมนะครับ อันนี้ก็คือกล่องฝากระโปรง เราก็คืนให้นะครับ ส่วนของท่อนะครับ อันนี้รถคันนี้ก็ไปเปลี่ยนเป็นท่อด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนของเพลาเดิมนะครับ ส่วนของแหนบ ส่วนของตาไฟหน้าที่เปลี่ยนไปนะครับ ที่เปลี่ยนไปทั้งหมดเนี่ยครับล้อเราจะไม่ได้คืนเฉพาะล้อกระทะนะครับ ที่เรา turn ใส่แม็กนะครับผม อ่า แล้วก็มาดูส่วนของกระบะก็จะมีที่ยึดของเนี่ยครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีการมัดแบบนี้เลย เห็นไหมครับ แข็งแรงมากผมบอกเลยนะครับผม ก็จะสะดวกดีกว่าที่ขอไปอยู่ด้านในเวลาเราใส่ของทับแล้วมันจะดึงยากเนาะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูส่วนของด้านหลังดีกว่านะครับ ด้านหลังนะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนของกระทะผ่านะครับ ตัวนี้ไม่ได้ไปใส่เป็นแม็กบรรทุกนะครับ ตัวนี้ใส่กระทะผ่าเป็นของบอยกระทะผ่านะครับ ก็เป็นสีน้ำตาลไหมให้สีเดียวกันกับส่วนของล้อแม็กด้านหน้านะครับ ผมสวยๆนะครับ สัญลักษณ์ของบอยกระทะผ่าก็นี่เลยนะครับ สวยๆนะครับ ยึดได้น็อตเพลาลอยนะครับ เพลาลอยก็เป็นเพลาลอยโปรนะครับ ตัวนี้ก็ได้เป็นเพลาลอยโปรสีดำนะครับมุมในสีดำนะครับ ซึ่งคันนี้ก็น่าจะบรรทุกอยู่ประมาณสามตันนะครับ อ่าส่วนของกระทะผ่าเนี่ยจะเป็นส่วนของขอบสิบห้านะครับ ขอบสิบห้าแล้วก็ยางเนี่ยมาตรฐานน่าจะเป็นสองสองห้าเจ็ดสิบห้านะครับ แต่ยางที่ใช้ส่วนใหญ่จะใช้เป็นมิชลินเลยนะครับ แข็งแรงนะครับ ทนทานหนักถึกทึนนะครับผม <laughs> อ่าเดี๋ยวมาดูด้านล่างนะครับ ส่วนของด้านล่าง ก็จัดให้เต็มนะครับ เนี่ยครับใส่ย้ายแหนบครับ อันนี้รูเดิมนะครับ ก็ย้ายขึ้นเพื่อจัดทรงเป็นสายย่อนะครับ ใส่แหนบเพิ่มความหนานะครับแหนบสิบล้อนะครับ ใส่บูทเหล็กนะครับ ตรงเตงต่างๆอ่าเดี๋ยวผมพาดูด้านหลังต่อเลย เนี่ยครับเนาะ ถ้าเป็นด้านหลัง นี่สีที่สวยเลยนะครับ โช้คก็ใส่เป็นโช้คไขว้เปลี่ยนใหม่นะครับผม เปลี่ยนใหม่ครับโช้คไขว้ ก็เปลี่ยนใหม่ข้างละสองต้น นะครับ อันเดิมถอดออกนะครับ ก็ใส่แหนบเพิ่มเข้าไปเพิ่มความหนาความแข็งแรงนะครับ ต่อจากแหนบเดิมนะครับ อ่าตรงเตงบูทเหล็กก็ใส่เรียบร้อยนะครับ มีที่กันจระบีเรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้ครับ แล้วก็เพลาลอยมีเบรกมือต่างๆ เอ บี เอส ทุกอย่างสวยนะครับ ใช้งานได้จริง อันนี้ก็จะมีส่วนของล้ออะไหล่นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านนี้ อันนี้ก็ นะครับ อ่า ลูกค้าจัดเป็นท่อหน้าเพลาไว้แล้วนะครับ หล่อๆสวยๆนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูภายในดีกว่านะครับ ว่าเขาได้เปลี่ยนแปลงอะไรไหม นะครับผม โอ้อันนี้ภายในนะครับก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรภายในก็ยังเป็นเดิมๆจากโรงงานนะครับคันนี้ยังไม่ได้ติดกล้องหน้าจอนะครับ ก็เดี๋ยวลูกค้าอาจจะ ไปติดตั้งเองเพิ่มเติมนะครับก็ไม่มีอะไรครับด้านในก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนรุ่นตัวเอสโรงงานนะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปกันก่อนดีกว่านะครับ ว่ารถคันนี้เขาทำอะไรกันบ้างนะครับ ผมอ่านะครับ เริ่มจากด้านหน้าเราผมสรุปให้ฟังเลยนะครับ ที่ทำไปก็จะเป็นส่วนของ ฝากระโปรงนะครับสอง ด้านหน้าก็จะเป็นส่วนของไฟหน้านะครับโซ แล้วก็ถ้าเป็นส่วนของ พวกภายนอกนะครับด้านข้างก็จะเป็นหนึ่งล้อแม็กแหละ นะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นส่วนของใส่กระทะผ่านะครับ แล้วก็ใส่เพลา นะครับ แล้วก็ใส่แหนบนะครับจัดชุดใหญ่เลยตรงเตงบูทเหล็กอะไรหมดเลยนะครับแล้วก็ใส่ท่อ นะครับท่อซิ่งนะครับอันนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าลูกค้าคนไหน สงสัยนะครับหรือว่าอยากให้ผมรีวิวรถคันไหนอยากได้รถรุ่นไหนก็ทักมาถามผมได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สาม หก นะครับ สาม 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 ศูนย์ นะครับหรือว่าทางเพจเซลตุ้ยคิงยนต์ นะครับก็ได้ครับหรือว่าถ้าจะพิมพ์ให้เต็มๆก็พิมพ์เป็นเซลตุ้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ คิงยนต์สาขาพิมายนะครับผมหรือว่าจะโทรเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สาม หก สาม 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 ศูนย์ นะครับวันนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับให้ผมเยอะๆนะครับแล้วก็ฝากกดแชร์ให้ผมเยอะๆนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเซลตุ้ยลงคลิปจะได้มีคลิป อ่าไว้ติดตามไว้ดูไว้ชมแล้วก็ไว้ติชมเซลตุ้ยด้วยนะครับก็ นะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปเซลตุ้ยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ